บ้านสองชั้นสไตล์มินิมอลโซนป่าคลอกใกล้โรบินสันถลางแค่ 5 นาที หลังนี้มีลานจอดรถกว้าง แถมยังมีพื้นที่หน้าบ้านไว้ให้จัดสวนอีกด้วย เปิดมาเจอ living area แสงเข้าแบบจัดเต็ม ทำให้บ้านดูกว้างขึ้น บ้านหลังนี้ประกอบด้วย 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ ให้ feel อบอุ่นมากเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งฟังก์ชันครบครัน พร้อมลากกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย ถัดจากโซนรับแขก ห้องนี้จะเป็นห้องนอนชั้นหนึ่งที่เหมาะสำหรับผู้สูงวัย พร้อมมีห้องอาบน้ำในตัว ด้านนอกยังมีห้องอาบน้ำส่วนกลางสำหรับใช้งานร่วมกันบริเวณชั้นล่างค่ะ ถัดมาจะเป็นห้องครัวสำหรับใครที่ชอบทำอาหาร หรือกำลังมองหาบ้านที่มีห้องครัวพร้อมใช้งานจริง ต้องไม่พลาดหลังนี้ค่ะ เพราะที่นี่เขาจัดมาให้ครบทั้งดีไซน์และอุปกรณ์ รองรับทุกการใช้งานไม่ว่าจะเป็นครอบครัวขนาดเล็กหรือใหญ่ค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น 2 จะเจอกับห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้อง เหมาะสำหรับห้องรับแขก และอีกหนึ่งห้องที่เป็นห้องนอนเด็กที่ออกแบบให้ดูน่ารักสดใสเหมาะกับเจ้าตัวเล็กโดยเฉพาะเลยค่ะ และยังมีห้องน้ำรวมอีกหนึ่งห้องให้ใช้งานสะดวกสำหรับทั้งสองห้องเลยค่ะ ถัดมาเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของบ้านที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย คือห้อง Master Bedroom ขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาเพื่อการพักผ่อน ให้ความรู้สึกอบอุ่น พร้อมห้องน้ำในตัวที่เป็นส่วนตัวใช้งานได้สะดวก โดยไม่ต้องแชร์กับใคร เข้ากับฟังก์ชันที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตได้อย่างลงตัวเลยค่ะ และสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อได้ทางช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ